ถ้ามีประเด็นเกี่ยวกับรากที่สองและรากที่ n นะครับ สงสัยอีก ห้าข้อครับ ในข้อนี้นะครับ ในข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นี้นะครับ ส่วนใหญ่การบวกลบรากเนี่ยนะครับ เราต้องทำให้มันอย่างเป็นอย่างง่ายและบวกลบกันก่อน นะถึงจะมาบวกลบกันได้ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นะครับ รูปอย่างง่าย วิธีการทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเนี่ยจะอาจจะใช้วิธีการหาร นะครับ วิธีการหาร ตัวที่นิยมไปหารน่ะส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ เพราะว่าตัวที่เนี่ยซอยต่อไม่ได้อีกแล้ว นะครับห้าและเจ็ดนะเจ็ดและสิบเอ็ดพวกนี้ครับ เลขคู่เนี่ยจำนวนเฉพาะ นะครับรูทเจ็ดสิบสองเนี่ยเอาสองไปหาร นะครับสองไปหาร ก็ได้สามสิบหก สองคูณสามสิบหก ถูกไหมครับเนี่ยแล้วมันก็ถอดได้ตัวนี้ถอดได้ก็คือหกรูทสอง แบบนี้ครับ ถ้าเราเอาพวกจำนวนเฉพาะไปหารเนี่ย มันจะ ถอดได้ครั้งเดียวเลยครั้งเดียวเลยคือตัวเลขที่ถอดได้กับอีกตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะซอยต่อไม่ได้อีกแล้ว นะครับวันข้อนี้ตรงนี้ก็คือหก นะครับรูทสอง ครับส่วน สามรูทห้าเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่รูทยี่สิบเนี่ย สองหารลงตัวก็จริง สองคูณสิบแต่สิบมันต้องซอยต่อครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องมองเป็นสามไม่ลงตัวห้า ห้า สี่ ยี่สิบเห็นไหมครับห้า สี่ ยี่สิบตัวนี้ก็ซอยต่อได้ เป็นห้าคูณสี่ ยี่สิบ ห้าเนี่ยถอดได้เอ้ยโทษครับสี่นี้ถอดได้ข้างนอก นะครับสี่นี้ถอดได้ ลบกับ รูทห้าสิบครับรูทห้าสิบแม่สอง เป็นยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้าคูณสอง ตัวนี้ถอดได้ หกรูทสองลบสามรูทห้าตรงนี้ถอดออกมาแล้วครับสี่มาคูณกับ ได้สองนะถอดรูทเป็นสองนะครับสอง สามเป็นหกบวกหกรูทห้าลบกับตัวนี้ถอดมาครับเป็นห้ารูทสองแบบนี้ นะครับก็เลยจับคู่หกบาทลบห้าบาทอย่างเงี้ย ตัวที่เหมือนกันนะฮะตัวที่เหมือนกันอย่าไปตกใจนะมันเหมือนกันครับมันก็คือ หกเอ็กซ์ ลบ ห้าเอ็กซ์ อย่างเงี้ย นะตอนคิดก็คือหกลบห้า นะรูทสอง นะครับหลีกเลี่ยงเครื่องหมายลบนะเขียนเครื่องหมายบวกก่อนนะบวกด้วยหก นะครับลบสามอย่างนี้นะแล้วก็รูทห้าอย่างนี้จะไม่ผิดครับ ก็เลยเป็นหนึ่งรูทสองบวกกับ สามรูทห้าก็เลยต้องตอบอย่าไม่ มันคนละชุดกันแล้วนะนี่หนึ่งบาทบวกกับสาม สามกีบเนี่ยหนึ่งบาทบวกสามกีบมันบวกกันไม่ได้อยู่แล้วมันคนละหน่วยครับก็เลยเลยต้องตอบแบบนี้เขียนให้ดีที่สุดก็คือ แบบนี้โอเคครับ เรื่องง่ายๆครับเรื่องง่ายตรงนี้ครับรูทสาม นะครับรากที่สามก็เหมือนกันเหมือนกัน ทำให้ฐานให้เป็นเลขยกกำลังเลขชี้เป็นสามครับเป็นสาม ห้าสิบสี่ อะไรหารนะครับสอง สอง สี่ นะครับสอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ก็คือสองคูณยี่สิบเจ็ดนั่นเองยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือ สามกำลัง สามกำลังสามถูกไหมครับสามกำลังสาม นะครับสามกำลังสามเหมือนกันกับข้อเมื่อกี้ครับถ้าเราจะถอดรากที่สามเราต้องทำให้ ตัวนึงที่ยกกำลังสามกับอีกตัวนึงที่เป็นจำนวนเฉพาะครับ นะเป็นจำนวนเฉพาะเพราะตัวเราได้แล้วเมื่อกี้เลยครับเอาสองหาร ก็ยี่สิบเจ็ดตัวเนี้ยกำลังสามได้คูณกับตัวนี้ถอดไม่ได้ครับ บวกกับ นะครับบวกกับรากที่สามของหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเอาอะไรหารดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเอาสองหารลงสองหารสอง หก สิบสอง สอง สี่ แปดเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่นี่คืออะไรกำลังสาม นะครับสี่เปล่าสี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ หก สิบสี่ สี่กำลังสาม นะครับหกสิบสี่ หกสิบสี่คูณกับสองเป๊ะเลยครับ นี่ถอดแล้วคือสี่ถอดแล้วคือสาม สี่ร้อยสามสิบสองครับสี่ร้อยสามสิบสอง ลองแม่สองหาร น่าจะมีรูทสองรูทรากที่สามของสองเนี่ย ร่วมกันอยู่แน่นอนครับ นะเอาเอา เอาสองหารสอง สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง นะครับสอง หก สิบสอง สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหก นะครับสองร้อยสิบหกนี่ก็คือ สามสิบหกคูณหกไหม หก หก สาม หกทดสาม สาม หก สิบแปด สองร้อยสิบหกเป๊ะเลย นะเพราะมันก็เลยได้ บวกกับรูทรากที่สามก็คือ สองร้อยสิบหก นะครับคูณกับสองถ้าเราจะเก่งเรื่องพวกนี้แล้วทำโจทย์เร็วนะครับนักเรียนจะต้อง ถ้ารากที่สองนะก็ ลองไปยกกำลังนะยกกำลังสามเนี่ย ยกกำลังสี่ยกกำลังห้ายกกำลังหกยกกำลังเจ็ดอาจจะต้องถึงยกกำลังสิบนะ หนึ่งศูนย์ สองสี่หนึ่งพันอย่างเงี้ยครับต้องจำคร่าวๆเพื่อให้เร็วขึ้น นะครับ ทำนองเดียวกันครับยกกำลังง่ายๆฐานสามเนี่ยก็ต้องจำ สามกำลังสี่เนี่ยสามกำลังห้า สามกำลังหก สามกำลังเจ็ดเนี่ย อาจจะต้องจำแค่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ครับแล้วก็สี่ยกกำลังห้ายกกำลังเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ เพื่อทำโจทย์ให้เร็วขึ้นตรงนี้ก็ได้สาม ถอดมาแล้วคือสาม สามรูท ที่สามของสองบวกกับอันนี้คือสี่ถูกไหมฮะสี่ สี่ใช่ไหมสี่ แล้วสี่รากที่สามของสองบวกกับนี่คือหก ครับหก หกรากที่สามของสอง ก็เลยตอบนะสิบสาม สิบสามรากที่สามของของสอง เป็นคำตอบสุดท้ายครับ นะ อีกสามข้อวันนี้ก็ไม่มีอะไรข้อนี้ก็เอารูทคูณกันเลย รากที่สามถอดออกมาแล้วข้างในเป็นลบครับคำตอบจะต้องเป็นลบนะ คำตอบจะต้องเป็นลบ อันนี้เขียนเหมือนกันเลยข้อนี้ คำตอบจะต้องเป็นลบเพราะนั้นรากที่สามเอาตัวข้างในคูณกัน ครับก็คือลบหนึ่งพัน ลบหนึ่งพันนั่นเอง ลบหนึ่งพันก็คือ ลบสิบยกกำลังสาม ทีนี้รากที่สามรากคี่เนี่ยดึงลบสิบออกมาตอบได้เลย นะครับแต่ถ้าเป็นรากคู่ไม่ได้นะไม่ได้รากที่ รากที่สองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลบสิบยกกำลังสองเนี่ยอย่างนี้ต้องใส่ค่าสมบูรณ์นะ ใส่ค่าสมบูรณ์ของถึงเปิดออกมาเป็นสิบครับ รากคู่เหมือนกันครับ อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ของลบสิบเงี้ย นะฮะ ค่าสมบูรณ์ของลบสิบโอเคครับ นี่ก็ซ้ำนะซ้ำข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี่รากคี่ รากคี่ราก คี่เหมือนกันเลยรากคี่แต่ตัวข้างในนี่เป็นลบแสดงว่าตรงนี้ต้องมีลบคำตอบจะต้องติดลบ นะติดลบติดลบ คำตอบสามข้อนี้จะต้องติดลบเพราะฉะนั้น รากคูณกันรากที่สามก็ได้รากที่สามครั้งเดียวและตัวข้างในคูณกัน นะตัวข้างในคูณกันตรงนี้มีลบ y ครับ คำว่าลบ y เนี่ยมันคือลบหนึ่งคูณกับ y นะ ใช่ไหมฮะลบหนึ่งคูณกับ y มันลบหนึ่งคูณกับ y แล้วก็ สี่ y กำลังสี่อย่างนี้ครับ ตัวเลขจัดการรวมกันคูณกัน เหลือรากที่สามของตัวเลขคูณกัน นี่ตัวเลข ก็ได้ลบแปด ส่วนตัวแปรครับก็คือ y กำลังสี่ ห้า หก y กำลังหก เรียบร้อยแล้ว ลบแปดคือลบสองยกกำลังสามรากที่สาม y กำลังอื่นก็ต้องทำให้เป็นกำลังซ้อน นะทำให้เป็นกำลังซ้อนเลขเลขข้างบนเป็นสามครับก็เอาสองไปหาร เลือกสามหารสาม สอง หกแสดงว่า y กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสามอย่างนี้ ดึงมาตอบได้เลยครับลบสองแล้วก็ดึงก้อนนี้มาตอบได้เลยคือ y กำลังสองตอบอย่างนี้ครับ